สวัสดีครับ พบกับการทดสอบเอาเครื่องในห้องนอนนะครับ ใส่ CPU Ryzen 9 5900X ครับ RAM 32 GB bus 3200 DDR4 ครับ ใส่ Aorus 2080 Super VRAM 8 GB หน้าจอ Full HD ครับ 24 นิ้ว 165 Hz การ์ดจอหล่อๆแบบนี้ ไฟ RGB สวยๆแบบนี้ยังอยู่ในใจผมทุกวันนี้นะครับ เป็นของสะสมของผมเลยนะครับ ทุกครั้งที่จับมาใส่มันจะหล่อเหลาเอาการกับเกม The Witcher 3 Wild Hunt เป็นอย่างไรมา option ครับ มาดูกันว่า frame rate ได้เป็นอย่างไรบ้างยุคปัจจุบันนี้ กราฟิกครับ VSync ปิด Ultimate Frame Rate ครับ ไม่จำกัด Full HD ครับผม เต็มเต็ม Hair Work เกรด A นู่นนี่นั่น สุดด้านขวาหมดแล้ว โอ้ย ปรับสุดแล้วนี่หว่า Processing ครับ กราฟิกเต็มที่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีอะไรให้ปรับแล้วครับ เต็มที่กับชีวิตมากๆเลยนะครับ ไม่มีแล้วครับผม โอเค จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันครับ ฉาก เดิม
This bard's tale begins near White Orchard,
นะ ณชายฝั่ง แม่น้ำ
with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer.
จุกรู บนนี้ให้เห็นทุก อย่างนะครับอุณหภูมิการทำงาน
She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead.
clock กินไฟ frame rate แรมใช้เท่าไหร่ ตอนนี้แรมใช้ 10 กิกนะครับ Full HD ค่าไม่ได้เหรอรอโหลดอยู่ มาแล้วครับผม จะเป็นอย่างไร โอ้โห 120เลยเหรอโอ้ยแรงนะเนี่ย
Let's go before any more show up.
ไป โอเค เป็นเกมที่ตอนนั้นผมจำได้ผม test ช่วงนั้นเกมเยอะมาก การ์ดจอออกเยอะมาก
Ever tell you about this sorcerer I knew?
test R9 Fury X นู่นนี่นั่นโอ้โหเพียบ
Couldn't stop talking about how useful they are as creatures.
เลย สมัยก่อนจำได้เลย เกมนี้น่าจะประมาณ 5-7 ปี
Because you can brew potions from their blood?
ครับ
<laughs> No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics.
และเป็นเกมที่ใช้แสงสวยมากเกมหนึ่งเลย ผมชอบ แดดออกมา ลมพัดแรงๆอะไรเงี้ย
Did he know they eat the living as well?
ฟิสิกส์ลมสวยชอบชอบ
No. Really upset him too. His theory collapsed.
ขณะ ขี่ม้าครับร้อยต้น เจอทุ่งหญ้า เจอป่า เจอแม่น้ำเดี๋ยวมาเล่นที่เดิมกันนะครับ เรา test กันที่นี่กันมา 7-8 ปีแล้วนะครับ <laughs> ผมจะลงม้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ดูแสงดิเขาเรียกว่าย่ามรุ่งนี่ประมาณ6 โมงเช้าอะไรเงี้ยเฮ้ยในเกม มัน 3 โมงเย็นเหรอวะ
Perfect weather for a voyage.
เฮ้ยตี 3ไม่ใช่มั้งเฮ้ยตี 3เหรอนะทำไมตี 3มันสว่างจังล่ะตี 3เลยท้องฟ้าสว่างอะไรของแกวะ
Long trek.
จะบอกว่าบ่าย 3บ่าย 3พอเชื่อถือได้ทำไมมันมืดไวจังวะบ่าย 3อะ <laughs> โอเคอะไรก็แล้วแต่ มัน AM ไง
Could use a portal about now.
อะไรของมันรู้แล้วว่ารู้แล้วแต่ไม่ไปได้ไหมล่ะฉันจะมา test ตรงนี้ก่อน โอ้โหชายหาดครับ ไม่ใช่ชายหาดดิข้างแม่น้ำดีกว่าข้างแม่น้ำ140กว่า โอ้เล่นได้ดีนะครับเนี่ย2080 Super ครับ ปรับสุดทุกอย่าง Full HD ดูแสงดูแสงดูแสงโอ้โห หล่อเลยนะครับ The Witcher 3 ยังเล่นสนุกอยู่ภาค 4 ใกล้จะมาแล้วนะครับ ซีรีส์ของเราจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก้าวกระโดดนะเรื่องภาพนะครับที่เห็นตัวอย่างเนาะ ก็การ์ดจอต้องแรงๆหน่อยนะครับจะเล่นน่ะ การ์ดจอพวก CPU RAM เดิมก็เตรียมกันไว้ครับเพื่อนๆภาคใหม่ Unreal Engine ป่ะ หนักหน่วงนิดนึง แหม เสียดายเนาะบางคนบอกอยากเล่นผู้ชายต่อ ได้เล่นเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าพึ่งบูลลี่ผู้หญิงอาจจะสนุกก็ได้เดี๋ยวเราดู นะครับ เร็วๆดีครับ120กว่า130กว่าชายหาด ขึ้นไปข้างบน เจอป่าครับเจอป่ากับร้อยต้นต้นไม้สวยมากเห็นไหม ผมชอบฟิสิกส์เกมของเกมนี้ เหมือนพวก Assassin อะรมเริมอะไรเงี้ยมันทำแบบธรรมชาติรู้สึกดี แดดเดือดดีมากโอ้ถ้าเล่นบนจอ 4K น่าจะสวยงามเลย 4K 2K ภาพจะเนียนๆนะครับ
Go, go.
Go ไอเกมที่ผมชอบภาพอีกหลายๆเกมก็มี Ghost of Tsushima นู่นนี่นั่นหลายๆเกมเดี๋ยวเราไป test กันอีกครับผมมีหลายๆเกมที่จะให้ test นะครับเดี๋ยวรอ test กันได้เลย ยังมีหลายเกม ไปเกมนี้ประมาณนี้ครับร้อยต้นๆเล่นได้สบายครับ The Witcher 3 Wild Hunt 2080 Super กับเครื่องห้องนอนผมเล่นได้สบาย